สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกัน ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ คิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนะคะ นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน โดยประมาณค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ ว่าทำไมชาวลัคนาราศีมีนถึงเข้าเกณฑ์ รับทรัพย์รับโชค เฮงรวยปังในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ มีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ในขณะนี้เวลานี้นะคะ ดาวพระเสาร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะค่ะ เรียกได้ว่ามีความโชคดียืนพื้นอยู่แล้วนะคะ และในขณะนี้ดาวพระเสาร์ก็ทำการโคจรถอยหลังอยู่ ชาวลัคนาราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากของเก่า มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากเลขเก่าๆ หรืออาจจะได้โชคลาภจากบุคคลที่มีอายุมากกว่าคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณนั้นนะคะ ทำมุมอยู่ในเรือนปุตตะต้องบอกเลยว่าเล็งกันกับดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณด้วย ดาวพันธุเล็งกันกับดาวลาภะแบบนี้ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่ชาวลัคนาราศีมีน คุณจะได้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านกับรถ สามารถที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะคะ หรือบางคนที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนอาจจะไม่ได้ชื่นชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ก็อาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะได้รับทรัพย์สินในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้ออกรถใหม่ซื้อบ้าน หรือมีเกณฑ์ที่จะได้นำเงินไปปลดหนี้บางส่วน ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าอย่างไรก็ตามมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อย่างแน่นอนค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทั่วหน้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ